ตัดภาพมาที่ในครัวตอนนี้เหล่าบรรดาแม่แม่ป้าป้าน้านาก็กำลังร่วมแรงร่วมใจคนละไม้คนละมือแกะไข่นกกระทาแล้วก็ฉีกอกไก่ต้มแล้วก็เตรียมวัตถุดิบทุกอย่างใช้ในการทำกระเพาะปลากันอยู่จ้าไข่นกกระทาทั้งหมดหกสิบใบร่วมแรงร่วมใจยังไงก็เสร็จและดูออกเพาะปลาลวกเสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ไปใส่ในหม้อต้มพร้อมกับเห็ดหอมได้ทำสองหม้อเลยเพราะว่าคนเยอะผู้ใหญ่เก้าคนเด็กอีกสี่รวมเป็นสิบสามชีวิตเป็นจำนวนปกติสำหรับแก๊งเราส่วนเครื่องดื่มนอกจากน้ำอัดลมที่กล้วยได้เตรียมเอาไว้ก็ยังมีน้ำโอเลี้ยงกับน้ำชาเย็นที่น้องอุ้มชงมาอีกด้วยอร่อยมากฟินสุดๆดื่มแล้วเหมือนได้กลับไปอยู่ไทยยังไงอย่างนั้นอุ้มก็กลับไทยแล้วก็กลับมาตุรกีไล่เลี่ยกับน้องปุ๊กลุกวันนี้เราก็เลยมีเจ้าภาพจัดปาร์ตี้ถึงสองคนเลยค่ะอุ้มก็ทำยำแหนมแล้วก็เอาวัตถุดิบในการทำตำแตงมาเพิ่มด้วยส่วนวัตถุดิบอื่นๆที่ใช้ทำกระเพาะปลาอย่างเช่นหน่อไม้อกไก่ปีกไก่แล้วก็ไข่นกกระทาเราน่ะก็จะช่วยๆกันหารตังค่ะกลุ่มของเราก็จะเป็นแบบนี้เวลาจัดปาร์ตี้วัตถุดิบต่างๆเราก็จะช่วยกันแชร์ช่วยกันหารตลอดตลอดเพาะปลาของเราก็ใกล้จะเสร็จใกล้จะได้กินแล้วค่ะเหลือแค่ปรุงรสกับใส่ไข่เท่านั้น
ที่จะ ไข่ รวม กระ เอา ไท รวม ก็ ส่วน อ ดื่ม น้อง วัน น้อง ส่วน เรา กลุ่ม เวลา พวก กับ เหลือ อ่ะ
เมซี่มาทำตำแตงได้เมซี่บอกขอใส่ถุงมือเพื่อสุขอนามัยที่ดีก่อนนะพอดีวันนี้เมซี่นางก็แอบไม่สบายนิดหน่อยต้องใส่แมสกันเอาไว้กลัวเอาเชื้อมาติดเพื่อนค่ะความจริงวันนี้สมาชิกปาร์ตี้ของเราก็คือไม่ได้มาหลายคนเลยเพราะว่าตอนนี้ที่ตุรกีอากาศหนาวมากคนก็เลยจะป่วยเยอะเป็นพิเศษเลยค่ะบานาน่าก็เลยจะขอฝากเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆที่ไม่ได้มานะคะว่าอ่อนแอก็แพ้ไปอดกินของแซ่บกินทางออนไลน์ไปก่อนนะจ๊ะเพื่อนๆ
เม พอ ก็เลย กลัว ค่ะ เพราะ ค่ะ
<laughs> กระเพาะปลาก็เหลือใส่แค่แป้งให้น้ำซุปหนืดและข้นก็จะได้กินแล้วดูพวกเด็กๆกันบ้างดีกว่าตอนนี้ก็กินไก่รองท้องกันไปก่อนนะจ๊ะอาริฟกับไอคุดก็จะมารับเด็กๆไปกินเบอร์เกอร์ที่ห้างกันอีกรอบจ้าเพื่อนโจเซฟมาบ้านทั้งทีก็ต้องต้อนรับขับสู้ดีๆหน่อยพอกินเสร็จหนุ่มๆเขาก็เล่นกันปล่อยพลังกันตามประสาเต้าอลัสเนี่ยรู้สึกว่าจะสนุกกว่าใครเขาเลยนะดูน้องดีๆนะสามนมอลัสอย่าไปแกล้งพี่เขานะลูก
มา ตอน เดี๋ยว เพื่อน พอ ไอ อะ พี่ๆนั่นแหละแกล้งผมครับป้ากล้วย
นั่นใครแกล้งน้องห้ามเลยนะห้ามเลยนะป้ากล้วยบอกไม่ให้อาริพาไปกินเบอร์เกอร์นะ
เดี๋ยว ผมมาเล่นกับน้าแพทก็ได้สนุกกว่ากันตั้งเยอะ I feel I feel I feel.